งอกลงงอกลง
เฮ้ยลงมาลงมากูล็อกให้ลงมา
ล็อกล็อก
ว้าย
อุ้ยเชี่ยลำโพด ลำโพดเพื่อน
นำทัพเหรอ
ลักกี้เก่งหัวลักกี้ลักกี้เก่งหัวไว้
นำทัพนำทัพ
เอ้ยโทษ
ฮะ นี่ไงนี่ไง นี่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก่งหัวไป
บิ๊กไปไหนน้องบิ๊กสวย
อุ้มได้เปล่าวะ
นี่ไง
อุ้มไม่ได้
นี่ไง
เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมเจน
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงไอ้สัตว์เน้นเน้นที่หัวเน้นเน้นที่หัว เน้นเน้นที่หัว เน้นเน้นที่หัว หัวปิ้ง
เอามีใครจะเอาอาสามห้าไปไหมคันนึง
ไม่เอาขับเลยขับเลยขับเลย
ใครอยากขับอาสามห้าใครไม่มีรถ เอาไปที เออก็เดี๋ยวรอบอสมาเอาให้บอสไง
ได้ได้ได้ถ้าบอสมาผม
มามา cancel cancel ไป <coughs> หลูแม่งเลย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  มันเล่นมึงทีเผลอเลยเหรอได้
อ๋อ ไอ้บ๊อบกูนึกออกแล้ว
ขอบคุณห้าสิบบิตด้วยนะครับครับ
อะไรเขาเขาด่ายังไงนะ ที่มึงถามอะแต่กูมีกูกูมีประเด็นกับเขาอยู่นะเมื่อคืนอะ
อะไรอะ
ตอนตอนตอนนี่ไง แต่ไม่น่าจะเกี่ยวกูไม่ไม่ได้กูไม่ได้ด่าอะไรเว้ยกูแค่แค่พูด